ตัวบนนี่จะเป็นลิ้นชักปกตินะไม่ได้ซ่อนนะครับนะ แต่ว่าตัวล่างจะซ่อนนะเพื่อนนะครับด้านใต้เนี่ยผมได้ทำการผ่าไม้ด้านใต้ลิ้นชักแหละนะครับ เดี๋ยวก็จะทำเป็นหน้าลิ้นชักตัวซ่อนนะครับผม เวลาเปิดก็กดกระเด้งนะครับนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ติดหน้าลิ้นชักยังไม่ได้ใส่พื้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้อ่า รับพื้นลิ้นชักนะ อันนี้ไม้รับหน้าลิ้นชักเดี๋ยวจะมีหน้ามาแปะตรงนี้ทีนะครับ ด้านบนก็เหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับ